ต้นเป็นเด็กเกเรชอบตีพ่อตีแม่ วันๆเขาจะโดดเรียนแล้วไปแข่งรถกับเพื่อนเป็นประจำ พอกลับบ้านมาก็จะมาขอเงินแม่เมื่อไหร่ที่แม่ไม่มีเงินเขาก็จะไปขโมยเงินแม่ พ่อกับแม่ของต้นเสียใจมากที่ลูกเขาเป็นคนแบบนี้ ต้นและเพื่อนมีวิธีหาเงินจากการที่ไปปาหินใส่รถคนอื่น แล้วก็เข้าไปขโมยของในรถในขณะที่คนขับหมดสติไปจากการถูกหินปาใส่ ต้นกับเพื่อนเอาเงินที่ขโมยมาซื้อยาแล้วก็แบ่งกันเสพยา วันหนึ่งต้นเสพยาเกินขนาดทำให้เขาขาดสติเผาบ้านตัวเอง พ่อและแม่ที่ติดอยู่ในบ้านถูกไฟคลอกจนตาย ต้นเริ่มจะเป็นคนบ้าเข้าไปทุกที หลังจากเผาบ้านตัวเองแล้ว ต้นก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็วผ่าไฟแดงรถ10 ล้อพุ่งเข้ามาชนต้น ต้นเสียชีวิตในทันที จากนั้นเขาก็ไปเกิดเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมที่ทำกับพ่อแม่อย่างทุกข์ทรมานไปอีกหลายภพหลายชาติอย่างเดียวดาย เปรตต้นจะเดินวนเวียนอยู่แถวสุสานคอยหาของเซ่นไหว้กิน